ใครมาอำเภอบ่อพลอยก็มาพักได้ที่นี่ครับ
มันเหมือนห้องเชือดยังไงก็ไม่รู้
<laughs> คืนเท่าไหร่อาร์ต
ห้าร้อยครับ
คืนห้าร้อยบาท
นี่แมลง
นี่ครับ แล้วมีที่จอดรถด้านหน้าแบบนี้นะฮะ อากาศดีมากครับที่นี่ <coughs> ตรงนู้นฮะไกลๆเขามีเป็น ร้านอาหารด้วยนะครับ มองไม่เห็นเดี๋ยวตอนเช้าไปถ่ายใหม่เนาะ
พรุ่งนี้เจอกันเจ็ดโมงครึ่งเด้อ
นี่ครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าของพลอยสวยนะครับ รีสอร์ทที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็รายล้อมด้วยภูเขาครับ ช่วงนี้ตอน เข้า หน้าหนาวแล้วนะครับ ปลายฝนต้นหนาว อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ อากาศดีมาก ใครมาใครมาเที่ยวแถวบ่อพลอยนะครับ มาซื้อเห็ดโคนก็ มาแวะพักที่นี่ได้นะครับ พลอยสวย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ